โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง GGwowGOTV ด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online Fractured Daydream ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับ อยู่กับคลิปอัปเดตข่าวสาร Sword Art Online Fractured Daydream นั่นเองนะครับ เอ part ที่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้แล้วนะผมรู้แค่ว่าตอนนี้นะครับตามชื่อคลิปเลยนะครับ ตอนนี้ทางเกม Sword Art Online Fractured Daydream ปล่อยให้เราดาวน์โหลดเวอร์ชัน Open Network Test แล้วนะครับ เอ ก็อย่างแรกเลยครับผมสำหรับอ่าเวอร์ชันนี้นะผมย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ต้องมีการลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้นไม่เหมือนกับเวอร์ชัน beta test เนาะที่ท่านผู้ชมต้องทำการขอเกมก่อนว่าคุณจะมีสิทธิ์ที่สามารถเล่นได้หรือเปล่า แต่กับการเวอร์ชัน Open Network นี้ท่านผู้ชมสามารถเล่นได้ทุกคนขอแค่ว่าเครื่องของคุณเล่นได้ แล้วก็แรงพอนะผมซึ่งผมจะมาสอนโหลดแค่เวอร์ชั่นที่เป็น พี ซี เท่านั้น ส่วนของเวอร์ชั่นที่เป็น Nintendo Switch Xbox อ่า PlayStation ก็สามารถดาวน์โหลดเองกันได้เลยนะผมแต่ผมแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นเครื่องคอนโซลนี่ท่านผู้ชมสามารถค้นหาได้เลยเนาะแล้วก็ดาวน์โหลดเป็นเวอร์ชัน beta test ได้เลยนะผมเนาะซึ่งแน่นอนว่าเวอร์ชันที่เขาใช้ในการดาวน์โหลดเนี่ยมันคือเวอร์ชัน beta test ครับ แล้วท่านผู้ชมคิดเหมือนผมไหมว่า เฮ้ย ไอการที่มันใช้เวอร์ชัน beta test แสดงว่าไอเทมหรือ skin บางอย่างเนี่ย ยังอยู่เหรอวะ เออ ซึ่งตอนเนี้ยคิดไว้ก่อนว่า เฮ้ย ไอเทมบางอย่างที่เราเคยฟาร์มใน ไอ ดี เนี่ย หรือว่าเวอร์ชันของ beta test อะถ้าเกิดว่ามันมันยังอยู่อะเฮ้ย โอเคนะ เออ อย่างน้อย คืออย่างน้อยผมจำได้ว่าผมเคยมีอย่างหนึ่งที่ผมเคยบันทึกไว้นี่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  ได้เหรียญตราของคิริโตะมาเล่นครบประมาณ ยี่สิบ ครั้ง ซึ่งผมค้างไว้แรงประมาณ สิบเก้า นะครับ ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งว่าเขา จะเก็บรักษา ไอ ดี ให้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเขาเก็บรักษา ไอ ดี ให้ก็จะเป็นอะไรที่ดีมาก ก็ต้องมารู้อีกทีหนึ่งว่า อ่า แบบ คือในเมื่อมาใช้เป็นเวอร์ชัน beta ก็ต้องมารู้ต้องต้องมารู้อีกทีนึงว่า ไอ ดี เรายังอยู่ไหม ถ้าเกิดอยู่ก็เป็นอะไรที่ very good มาก เพราะว่าไออ่าไอเทมบางชิ้นบางอย่างอ่ะ อ่ากว่าจะฟาร์มได้ก็ใช้เวลานานมาก เช่นไอเหรียญตาเนี่ยต้องเล่นคิริโตะยี่สิบ ครั้งเนี่ย ประเด็นคือผมเพิ่งได้ตอนที่จำได้ว่าได้ตอนช่วงที่มันอยู่ช่วงวันสุดท้าย <laughs> อยู่ช่วงวันสุดท้ายของเวอร์ชัน beta test นะครับผมเนาะอ่ะ แกก็พูดกันไปแล้วตอนที่บอกเดี๋ยวผมจะมาสอนเฉพาะเวอร์ชันที่เป็น พี ซี เท่านั้น ส่วนคนที่เล่นในเครื่องคอนโซลสามารถหาดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ ก็วิธีการดาวน์โหลดนะครับ อย่างแรกก่อนเลยคือถ้าผู้ชมมาที่ อ่า search คำว่าอ่า Sword Art Online Fractured Daydream ใน Steam นะครับผมจากนั้นให้ท่านผู้ชมเลื่อนลงมาครับ นี่เห็นครับเห็นคำว่าตรงนี้ไหมครับ เล่น Sword Art Online Fractured Daydream นะครับผมเวอร์ชันอ่า Open Network Test เดี๋ยวนี้ ซึ่งท่านผู้ชมกดขอก่อนใช่ไหมพอกดขอเสร็จปุ๊บท่านผู้ชมมันก็จะขึ้นเป็นปุ่มเขียวแบบนี้ พอขึ้นเป็นปุ่มเขียวเสร็จปุ๊บท่านผู้ชมสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมสำหรับในการดาวน์โหลดก็ พื้นที่ก็เหมือนเดิมก็คือประมาณห้ากิก นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะฮะโอเค โอเค ก็หลังจากที่ท่านผู้ชมดาวน์โหลดมาก็ท่านผู้ชมสามารถรอเล่นกันได้เลย แต่หลังจากที่ท่านผู้ชมเข้าเล่นตอนนี้ถามว่าทำอะไรได้บ้าง สิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คืออ่าสิ่งที่สิ่งที่ทำได้ตอนนี้นะคือการตั้งค่านะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมเข้าเกมเลยนะครับคือการตั้งค่าเกมนะครับผมสิ่งที่ทำได้ตอนนี้นะคือการตั้งค่าเกมเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมเข้าสดๆร้อนๆเลย แต่ผมคุณต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะว่าถ้าเกิดผมพูดอะไรมั่วอะไรลงไปขออภัยท่านผู้ชมด้วยเพราะว่าบางทีผมก็พูดโดยที่ไม่คิดอะไรเลยว่าเออสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะมีอะไรหรือเปล่า นะครับขอเวลาเข้าเกมสักครู่นะฮะเดี๋ยวเข้าแบบสดๆร้อนๆเลยไม่ตัดเพราะว่าไงคลิปเนี้ย สั้นแน่นอน นะครับผมเนาะแต่ว่าใครที่มีอยากถามสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ถามกันได้เลยนะครับอ่านี่คือกำลังเข้าเกมอันนี้คือผมเล่นในโหมด Windows นะ อ่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดเล่นจริงอ่ะผมจะใช้เป็นโหมด Full Screen นะครับ ขออนุญาตนะ Ubisoft Game นะครับ อ่า นี่อันนี้นะอันนี้น่าเข้าเกมนะผมส่วนส่วนคนที่ไม่เคย เล่น beta test ก็หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับมา อ่าสิ่งที่สิ่งที่ทำได้ตอนนี้ตอนที่บอกนะคือการปรับ option นะครับหรือว่าตั้งค่าเองนะครับนี่ แสดงผลขอบเขตนะครับใกล้ไกลนะครับ ตั้งค่าได้เลยนะท่านผู้ชม gameplay นะครับอ่า โอเคเอาเสร็จแล้วว่าไง อันนี้กราฟิก อืม อันนี้ผมปรับสูงหมดเลยนะตอนนี้โอ้มีเรายี่สิบเฟรมเอาเราเอาเอาสักหกสิบเฟรมดีกว่า save ไว้ก่อน save ไว้ก่อน เออ โหมด Windows จำแล้วพี่พี่เต้เคยปรับอยู่นะ ไอเวอร์ไออะไรวะ Play Performance Mode มันคือมันอยู่ไหนวะ สี่จับคู่นะครับนี่ โหมดสตรีมมิ่งอ่ะเปิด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 เผื่อมีอะไรนะครับ เป็นเล่โหมดระบบไม่ตัวตน อันนี้สำหรับคนที่อยากซ่อนชื่อตัวเองนะก็ใครที่เป็นสายซ่อนชื่อก็คือปิดได้เลยนะครับเอาพื้นที่จับคู่เอเชียนะครับ มา อันนี้ตั้งค่าเสียงนะครับโอเคความละเอียดหน้าจอ ตั้งได้เลยนะครับโอเค เราจิบย่อยนะครับสำหรับผมผมผมไม่ต้องปรับอะไรมากหรอกเพราะว่าเครื่องผมมันเล่นไหวอยู่แล้วนะครับแต่สำหรับใครที่เครื่องไม่ไหวก็ลองปรับดูแล้วกันเนาะว่าเครื่องตัวเองจะไหวหรือเปล่านะครับ หลังจากที่ท่านผู้ชมตั้งค่าได้เสร็จก็เห็นไหม ก็ถ้าท่านผู้ชมกดออกแล้วก็เขาบอกว่าต้องการเปลี่ยนแปลง สิ้นสุดหรือไม่อ่าใช่ หลังจากที่ท่านผู้ชมตั้งค่าเสร็จเสร็จปุ๊บก็คือ รอได้เลยครับรอเล่นได้เลยนะครับอ่ะออกเกม อ่ะหลังจากที่ผมพาท่านผู้ชมสอนดาวน์โหลดเสร็จแล้วต่อมา อันนี้ผมลืมพูดเลยนะครับก็คือ เรื่องเวลาในการเล่นนะครับตามชื่อคลิปเลยนะครับก็คือตอนแรกผมจะมาพาท่านผู้ชมสอนโหลดก่อนว่าเออเฮ้ยวิธีดาวน์โหลดยังไงนะครับเออแล้วเฮ้ยเล่นได้กี่เครื่องอ่าเครื่องไหนได้ได้บ้างอะไรมาที่ผมก็บอกหมดแล้วนะท่านผู้ชมเปิดท่านผู้ชมอ่าไม่เข้าใจก็ย้อนดูได้เลยนะผมสำหรับใครแต่นอกแต่แน่นอนว่าสำหรับใครที่อ่าโหลดเป็นก็ข้ามมาตอนที่ผม บอกเวลาอะไรก็ได้นะผมก็อันนี้คือหน้าตาของเวอร์ชั่น เวลา Open Network Test นะครับผมซึ่งเวลาก็เขาจะแบ่งเป็น พี ดี ที นะผม ซี อี เอส ที แล้วก็ Japan นะครับซึ่งแน่นอนว่าเวลานะครับ คือคือตอนแรกผมคิดว่าเออ Japan มันอาจอาจจะอีกเวลาหนึ่งนะครับหรือไม่ก็ พี ดี ที อาจจะอีกเวลาหนึ่งแต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมผมลองเทียบดูแล้วนะครับ เวลาที่เขาระบุมันคือวันเดียวกันเลยครับอายกตัวอย่างของประเทศไทยอ่ะ นะครับผมผมดูแลไอ้อย่างของ พี ดี ที ผมแปลแล้วใช่ไหมมันเริ่มของวันที่ยี่สิบเอ็ดตอนเก้าโมงเช้าญี่ปุ่นก็เหมือนกันนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดเริ่มตอนเก้าโมงเช้า นะครับอ่ะห้าสิบเก้าเห็นไหมเก้าโมงเช้านะครับผมเนาะซึ่งบอกเลยว่า ประเทศไทยเราครับผมเปิดมาเล่นได้ตั้งแต่เช้าเลยวะ <laughs> นะครับผมเล่นได้ตั้งแต่เช้าเลยนะครับก็คือเก้าโมงแน่นอนว่าในเมื่อสามเวลานี้มันตรงกันเพราะฉะนั้นเพื่อความสบายใจของเราเราใช้เวลาของญี่ปุ่นดีกว่าเพราะว่าหลายๆคนก็คงรู้ว่าบ้านเรากับบ้านเขาอ่ะห่างกันแค่สองชั่วโมงซึ่งการดูเวลาของญี่ปุ่นกับไทยเรามันเป็นอะไรที่ไม่ยากเลยครับยิ่งใครที่อัปเดตข่าวสารเกมญี่ปุ่นบ่อยๆอ่ะท่านผู้ชมก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าเออเวลาญี่ปุ่นเวลาเนี้ย มันคือเวลาไหนของไทยอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะก็แน่นอนเขาจะแบ่งอยู่ประมาณสองรอบนะครับผมเนาะรอบแรกนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดนะ ยี่สิบเอ็ดนะครับเริ่มได้ตั้งแต่ประมาณเก้าโมงเช้านะครับผมซึ่งวันที่ยี่สิบเอ็ดบ้านเราคือวันเสาร์นะผมวันเสาร์ตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันจนถึงวันที่ยี่สิบสอง เดือนเก้านะผมเวลาแปดโมงห้าสิบเก้าอันที่บอกครับรอบแรกครับรอบแรกนะครับ เล่นได้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดตอนเก้าโมง จนถึงยี่สิบสองตอนแปดโมงห้าสิบเก้าเรียกได้ว่าเล่นได้แบบอิ่มๆเลยนะครับ beta test แบ่งเป็นเวลาสามช่วงแต่อันนี้ครับ แบ่งเป็นสองช่วงแต่โอ้โหเวลาแบบได้ว่าเล่นได้แบบอิ่มๆเลยสำหรับเวอร์ชัน Open Network Test นะฮะแล้วก็รอบที่สองนะครับก็ เราเราไปสอนนะ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ เวลาบ่ายโมงบ้านเราจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ เวลาประมาณ เก้าโมงห้าสิบเก้า เรียกได้ว่าเล่นได้แบบอิ่มๆเลยนะครับ แบบยาวๆเลย โดยเฉพาะรอบแรกที่แบบโคตรยาวเลยนะ แต่รอบที่สองก็อาจจะมีสั้นๆหน่อยนะครับผมเนาะ ส่วนเวลาของอ่าตั้งแต่ประมาณ เก้าโมงนะครับเก้าโมงถึงประมาณ เที่ยงเนี่ยเขาจะทำการแก้ไขเซิร์ฟเวอร์อีกทีนึงเพื่อที่จะได้ ตรวจสอบว่าเออเกมเขามีปัญหาอะไรไหมนะครับ แล้วก็นี่อันนี้พี่เต้เพิ่งแชร์มาก็คือเดี๋ยว วันที่ ยี่สิบ นี้นะครับ นี่ก็คือเดี๋ยวทางทีมงานเขาจะทำการโชว์เล่น เวอร์ชัน Open Network อีกทีนึงนะครับว่าโอเคก็คือตัวละครมีอะไรบ้าง นะครับ ก็ต้องมารู้อีกทีนึงว่าตัวละครทั้งหมดอ่ะมันที่เราเล่นได้มีทั้งหมดกี่ตัวนะครับ แต่ว่าญี่ปุ่นก็เคยโชว์แล้วนะว่ามันเพิ่มมาอีกประมาณ สาม ตัวก็คือมีอาซึนะ อ่าแล้วก็ฟูกะจังนะครับ แล้วก็น้องเลนนะครับ อันนี้ก็ต้องมารู้อีกทีนึงนะครับ Game setting เหรอ ปรับเป็น performance performance setting อันนี้เดี๋ยวค่อยปรับอีกทีนึงก็ได้วะ อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปสอนดาวน์โหลดเกมเวอร์ชันอ่าไอเกม Sword Art Online Fractured Daydream เวอร์ชัน Open Network Test ของเวอร์ชัน พี ซี นะครับ แล้วก็บอกเรื่องเวลาเนาะก็ท่านผู้ชมก็เข้าเข้าเข้าใจไขกระจ่างแล้วนะครับผมก็ถ้าเกิดคลิปนี้มีอะไรผิดพลาด ท่านผู้ชมสามารถมาเตือนผมกันได้เลยนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องเกรงใจผมนะครับ จะมีอะไรมาปรึกษาหรือว่าพูดคุยกันก็พูดกันได้เลยนะครับผมเนาะก็ เจอกันนะครับสำหรับในในวันเสาร์นี้ตอน เก้าโมง ซึ่งเดี๋ยวกล่าวว่าพอเวอร์พอเวอร์ชัน Network Test มาปุ๊บ เก้าโมงปุ๊บไลฟ์เลยนะครับไลฟ์เล่นจาวดูก่อนว่าจะเล่นถึงกี่โมง เพราะว่าเดี๋ยวพี่เต้แกนี่เขาจะเล่นประมาณ อ่าหนึ่งทุ่ม แล้วก็เล่นแบบยาวๆ จนถึงไม่รู้กี่โมงนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ โอเค งั้นไปแล้วผม see you again next time goodbye ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็รบกวนช่วยฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และที่สำคัญฝากกดกระดิ่งแบบทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรา แล้วก็รวมถึง live stream นั่นเองนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ